สุกเขียวบ้านประดอนเด้อ
อ๋อแตกมาแล้วครับ
เครือบักใหญ่ใหญ่
มันมันตึงหมดแล้วนะครับมันตึงหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้
สุกโพด รถพัสดุ ปลา
ปาดเฮ้ยจะล่นไปแล้วอันนึงอ่ะ
จักหวีจักเครือจักหน่วย
มันคือหักไปแล้วอันนึงเพิ่มมาลากกิน เออพอลุงมาลากกินอ่ะ
ป้างามแท้ เบิ่ง
สี่ห้าสวัสดีจากปุหลนสวัสดีนะครับปุหลน
อ๋อ ประดอนมีอันนี้ด้วยนะนี่
โอ้เพิ่นเอาไอ้นี่ฟ้าทลายโจรมาปูเลย
ฟ้าทลายโจรด้วย ป๊อดหนูยังสิมาแบ่ง กี่เครือหนึ่งสอง จึกหวี
จากหวีกี่เครือมันงงเลยนะครับประถอนถามกี่เครือ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ทีมผิดบ่าวทินดีค่ะจากโลก
เจ็ด แปดเก้าสิบ
หนวลสวัสดีครับ
สิบเอ็ดหวีป้าด หวีละจักหน่วย
โอ้หวีหลายหน่วย
โอ้ยน้ำบ่ถ้วน แตกเบ่แล้วผู้หญิงกินก่อนมันสิแตกแบบนี้ละค่ะเนี่ย
บ่ แม่ปลาลุงมาลากินก้อนน่ะ
อ้า
ปลาลุงขายเท่าเลิกเครือนี้น่ะ ขายจากบ้าน
ลูกทินให้แกไปเลย
เอาก็ประมูลสิก้อนแล้วปลาลุงก็ว่ามาในจากบ้านเนี่ย
สิบ สิบ
ได้จักหวี จักหวี
สิบเอ็ดหวีพลมา
สิบเอ็ดหวี
ให้รับไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้หวีละห้าสิบอันนี้ละเขาขายหวีละสองร้อยนะนี่
สิบเอ็ด ปลา หวีสองร้อยได้เท่าผู้เดียวเท่านั้นแหละขายมดที่พะวอกเนี่ย
เออ นี่
มันแตะมดอะไรปลานางสู้เนี่ยก็ไม่ได้รุดแล้ว
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะกล้วย
มันละรุดแล้วอันนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับบ่าวทินนะครับอันนี้ก็คือ
ไป ดูลุงทินเสียงดังเดี๋ยวเราไปขึ้นหมักเหมาก่อนเนาะค่ะเนาะ
มันหลุดแล้วก็เลยแบบ โอ
ปลูกผักส้วนครัว
ยเห็นอะไรนะบัดนี้ฮะนานเป็นโทษนะบัดนี้
เดินเรากว้าง
มันไม่หน่วยละสองร้อยนะบัดนี้
เดี๋ยวหนูสิมาขึ้นหมักม่วงกันหมักเหมาเด้อ
หน่วยสองร้อย
สิมาขอซื้อหมักเหมาน้ำปลาดอน
สิบสิบเอ็ดหวี
นี่ ปาดปลาดอนได้สิเอาเป็นสะ คืออยู่ปลายแท้
อ๋อพอเพื่อนเราว่าเรามาตัดเหรอ
ผู้ ฮะ
โอ้ยนี่แล้วผม
จะสิให้หนูขึ้นต้นใด
ทีนี้มันก็ล่นเทละหน่วยสองหน่วยเดี๋ยวนี้เชอะ นะ หลาย
โอ้ยสังกะสี
แม่แม่หนิงของมารับอยู่เด้ เออเห็นน้ำวันที่มอไซค์มันนี่แบบ
อ้า
ดูนะครับ
ปะลุง
ป้าถอนจะเป็นลิงนะครับ ป้าถอนเป็นลิงต่างกันเด้อแบบนี้เด้อ
ปะลุง เฮินไปแล้วแม่นเอาบ่ ว้าดผู้
อ๋อนั่นละไอ้ลุงน่ะมาเบิ่งแล้วไอ้ลุงนึง
อยู่ดาวอังคารผู้ เดี๋ยวเฮาขึ้นไป นี่เฮาขึ้นมาเอาบักเหมาเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยมาดีเนี่ย
มา นี่
พอดีซุ่มมัน นักข่าวซุ่มสอนน้องๆออกมา ก็เลยป้าถอนก็เลยว่ามาหา ซื้อมาเมาน้ำแม่ลุงไปไว้ตอน เอา โทรมา แม่เขาโทรมาผมขี่รถมาอยู่จนไม่ เพื่อนห้อง
อิ่มตะนะปะลุง
แล้วเขาโดนเขาเห็นบอก คุณพี่หนาวเออหุ่นน้อยมานั้นน่ะ
โอ้
เออคือเนอ อืม
ชอบคุเบิดปะลุงเอ้ย
ก็มีห้า ป้าถอนโนดเป็นลิงขึ้นไปแล้ว สุดยอดดีแล้วป้าถอนเราห้ามงานนั้นไปงานนี้เลย โอ้ ตาเห็นแต่แวบ
เห็นแต่ทรง มีแต่หมดว่ะ
พอถึงหุ่งนำไม่ได้เด็ก
มีแต่หมดมีแต่หมด เอ้า พริกขยับ หงาพลอยเถอะวะ
แล้วงามมาเมา อย่าไปหาเยียบนะไปจะย่านเลย
ค่อยขึ้นตะโกมะขามหนนะ
โอ้ย
คิดว่ามันเหนียว
เป็นนี่ลุงกับท้าห้านอย่างเดียวเท่านั้นแล้วยังได้ปัญญาได้กินเถอะ
โอ้หมดทั้งหมด
นี่ครับมันกระดกอยู่ครับ นี่เป็นหมดแบบ
โหใหญ่ใหญ่
หน่วยแบบใหญ่ๆนะครับเนาะ
อืม
เมา เมา
พอได้ไปต้นน้องนวดนี่
ทุกๆคนนะครับผม
ไม่แม่เขาขึ้นไปหาเห็ดบ่ลุงผิน
นะ
ไม่แม่เขาขึ้นไปหาเห็ดบ่ น้องสาวจ้ะนะ
คุณเนื้อปวดถอนอยู่ตรงไหมผมได้เห็นบอกกางเกงสีส้มสีแดงสีซิวสี <laughs> เจ้าบอกสีซิวแปลว่าสีเบลอ เพื่อนไปเพื่อนไปเห็นอยู่เราสอน
เออมันลบเลยลุง
ฮะ
มันลบ
เออมันมันอ๋อมันลบบังเบอร์เบอร์มันเบอร์เบอร์มันหนาเนาะ
มันดับนี่นะ อืม
เบอร์มันใหญ่ ถอนที่ปกไม้หมักเมานะครับผม หอมทองหรือเปล่ากล้วยใช่หอมทองเนาะ แม่มาถอน
จักปะลุง
หอมทองชุดเขียว
ปะลุงหอมทองบ่กล้วยน่ะ กล้วยสุกเขียว
กล้วยสุกเขียว กล้วยสุกเขียวแต่ว่าทำไมมันสุกมันมันคือสุกเหลืองสะ
เอ้า
มันมันคือไม่เขียวแล้วสุกเลย
เนาะนี่ถามหนูเด้อ
กล้วยสุกเหลือง
<laughs>
เออจากเนี่ยไหนเนาะแบบนี้ พูดก็เหมือนงงนะครับ
อืม
น่ากินมากใช่ครับคุณปิ่นครับกล้วยหอมทอง แมนบอ พอดี พันพอดีป้าเอาพันได้บ่ กล้วยเนี่ยสิบเอ็ดปีเอาพันบ่ ห้าสิบ
ลูกพีจ่ายหรือเปล่า
สิบสิบปีก็ห้าร้อยหน่อยสิบเอ็ดปีก็
อืม
ห้าร้อยห้าสิบบ่ บ่มีเงินจ่ายแล้ว
เนาะ <laughs> ขึ้นเอาหมักเหมานี่
เดี๋ยวสิ
เบิ่งเดินหน่วยมานี่ค่ะนี่
มันต้องเปิดรับบริจาคขอทานแล้วอย่างไร
เนาะบริทานซื้อกล้วยบ่
เออบริจาคขอทาน อ๋อมันไม่ได้ได้เอฟซี
ไม่ได้หักเด้อ หักตรงนี้ละเซ็ตละฝ่ายเลยนะ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูครับ
โอ้นกมากินแต่ปรุงเอ้ย
คุณนัทขำเลย คุณร้อนมาว่าคุณย่าสวัสดีครับ สี่ห้าบอกว่าสุขาต้นอร่อย มากๆ
โอ้มีแต่หมดเหรอวะ
สุขาต้นอร่อยมากๆขอโทษหลายๆด้วยอ่าน
จะไปเคาะหมดออกแบบไหน
คุณพลอยพลอยสวัสดีครับ ขอซื้อพันหน่อยเด้อโอได้เลยครับผม
โอ้มาเลยบ้านป้าดอน
มาเลยมาเลย เยอะนี่บอก เยอะมากเลยครับผม
ของข่าวได้บ่แม่นของเฮา
ดู ดูป้าถอนขึ้นไปหนอนมองแทบไม่เห็นคนเลยครับ รักป้าถอนคุณปิ่นบอกรักป้าถอนป้าถอนระวังนะใช่ ระวังเลยเด้ออย่าแนมแฟนเมาเมาหน่อยเด้อ
อืม
บางทีแพ้ป้าถอนยอมรับว่าแพ้อยู่แล้วครับ แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ขึ้น นานาสวัสดีครับสวัสดีครับ ขึ้นไวมากใช่ เลยจับอ่า ปี คาเลฟูนปีคาเลฟูนเดอร์ปะถอน อ่าขอบคุณครับ หมอตุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม สวัสดีครับคุณหมอตุ้ยครับคุณปิ่นครับ นิสากรสวัสดีครับคุณตุ้ยครับผม บอทินได้เลขใสตัวไหนบอกแน่ บอทิน ย่างอยู่นะครับเออย่างย่างย่างอยู่ครับ เดี๋ยวต้องนอนรับฝันดีเมื่อแรกนะครับ สวัสดีรอบห้องค่ะโอครับ คุณเพียววายสวัสดีครับ ครับพี่ คุณพันธ์บ่าวทินสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วบอกว่าสวัสดีหมอตุ้ยครับและพีหมอตุ้ยสวัสดีครับคุณปิ่นและพี คุณปิ่นสวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับ คุณศิลา ภาพบอชัดโอ้ภาพบอชัด แต่ถ้าอย่างนี้ มันย้อนแสง โอ้ยมันถอนเนาะเนี่ย
อืม
ซุปมันที่ดิบๆเนาะต่ำเนาะ
อืม
อ้าตายสิครับ
โอ้งานนี่นะสุดยอดเลยปะลุงเอ้ย นี่ฮะมันอ่าไม่ได้ยานมันเพียวโพด
งานเดียว อยู่ไปเต็มพื้นไม่ได้แล้ว คุณหน่อยสวัสดีครับ คุณท่าสวัสดีครับ น้องดี สวัสดีครับ แอดอดีครับ คุณน้ำป้าถอนระวังนะคะ ระวังเนื้อป้าถอนเด้
ปะลุงเขาเคยลงนี่แล้วเนาะ
อ เก็บอะไรเนาะเก็บมากอย่างเกาะ
ลูกเมา
มากลูกเมานะครับมากเมาลูกเมานะครับเนาะ ที่เขาไปทำวายวายหมักเมา วายลูกเมา เราถึงอยู่ไกลป้าถอนไม่ได้เหงียนข้ออยู่ตลอดเลย
หักได้
คอเคล็ดอยู่แล้ว มัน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 ย้อนแสง พูด ป้าถอนอยู่ในกรงไม้ เพื่อจะเอาขึ้นไปนะ เห็นแต่ตีนกางเกงใช่ขนาดมองด้วยตาเปล่าก็แทบจะไม่เห็น เนี่ยเป็นไปตีกางเกง ยุบยับยุบยับอยู่กรงไม้ครับปานนิ่งเนาะ เก่งเลย ตัวหลนสวัสดีนะครับสวัสดีนะตัวหลนเด้อ นะสวัสดี
หมดหลายค่ะแม่
ครับ
มีแต่หมด
สวัสดีนะครับสวัสดี
เจเจมากินกับแม่เด้อ
เพิ่งถ่ายยังไม่ทันได้เปลี่ยนอยู่
ฝากไปให้พี่น็อต
คุณไลเมฆสวัสดีครับ พอไลฟ์ไปนั่มบอก
กดเฮ้อคลิป
เออกลุ่มเทปเลยส่งไล่หาเพิ่ม
ย้อนแสงอยู่บ่ ดีค่ะ ได้หลายแล้วเด้อนี่ ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาขึ้นโตนู่นนะหมาก หมากเหมาดกดก มันหมากดิบมัน เราก็สิหาแต่หมากสุกมันเนาะ ให้ไปกินกับแม่นอดเด้อเจเจเด้อ ค่ะ สิเห็นหน้าข่อยหรือเปล่าเนาะ ไปเดี๋ยวเราก็เอาต่อไปเรื่อยๆ ข้างบนพมีมดสมข่อยสิบ่กล้าขึ้น ข่อยย้าน โอ้ มดสมเริ่มตื่นแล้วบ่ไหวบ่ไหวลงเดี๋ยวมันลุม เห็นหนูไหม <laughs> อิ๊ว อืม บลึบลงนี้สโอ้ตับ เสร็จ อยากได้งานนะนะ แต่เอาไม่ได้
โอ้ย
สุด ไง
ไม่ ที่เสียงดังแท้
หืม
ถอน
หืม
งานนี้ดกเลย
เอาไม่ได้ยังวะ
โอ้
เอาไม่ได้
ต้องใช้ไม้แนนบ่
เออ
เนาะ
อืม
โอ้ดกเต็ม ลูกครับ ลูกดกมากครับผมเนี่ย ว้าสุกแบบดำปึ๊ดเลยครับผมเนี่ย โอ้เห็น ได้ข่าวใจยินบ้างหรือเปล่าไม่ได้ข่าวเลยครับเงียบสนิทครับ
นาตี้ มาถึงแล้วอ่ะ เต้ เต้ เอ้าผู้เขาอยู่เฮิรนทางมาหอดเลย
มากเลย
เออ พี่นัท เต้ คือได้ยินเสียง
ฮัลโหล
คือได้ยินเสียงเขามาแล้ว
ก่อนมันต้องหาย ได้ยินไหมนี่ คนเมืองสวัสดีครับลืมซื้อแล้ว ขอบคุณนะครับคุณ ลิลลี่นะครับผมสวัสดีครับคุณลิลลี่ครับ สวัสดีจ้าสวัสดีครับ คุณหลนสวัสดีครับน่าจะพักผ่อน
โอ้หมดสม
ใช่นะครับอ่า ฉีดยามาต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับ
บอก
ได้
ไม่เคยได้พักเลย
อ่าคุณลิลลี่สวัสดีครับน้องสีครับ คุณเราได้ครับ สวัสดีคนไหน คุณลี
โอ้สะอ่อนเด้
สวัสดีครับคุณลี
ปะลุงเอ้ย มันอิ่มเบิดแล้ว
บ่าวเห็นใช้บ้างตูมมีเสาสัญญาณทุกยี่ห้อไหมใช่ครับมีทุกยี่ห้อเลยครับ ทุกยี่ห้อนะครับเด้อ ไม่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 ทุกยี่ห้อนะครับเนาะ อ่ามีแต่อ่า เอ เอส กับโฟมูฟครับ ส่วน ดี แท็กยังไม่มี
เอา
ยังไม่มี
เต็มเบิดเลยว่ะ
เออเห็นเห็นเห็นถามถึงเรื่องขากล้อง เป็นยังไงเนาะขากล้องเนาะ ก็ถึงจะเข้าเข้าใจ เนาะมันก็ต้องขอโทษขอ อ่าคุณ ที พี แอล สวัสดีนะครับเริ่มก็ถึง
เต้
นี่สวัสดีครับ
เต้
ขอบคุณนะครับ
มาบ้านป้าดอนเนี่ย
พ่อหลวงสอน
หืม
พ่อยัง คุณเรียนสวัสดี พี พี แอล สวัสดีครับเดี๋ยวมาถึงเรื่องซื้อนะ พี พี แอล ดินน้อย แพนด้า นอนมาดินอ้าวห้อนเลย ขอบคุณนะครับที่กดไลค์ให้นะครับเด้อ ลงหรือเปล่า
อืม
ที่ด่านี่นะตรงนี้เนาะ
อืม
อันนี้มันดกมันมันมันสุกครับ
อิ่มเบิดแล้ว
โอ้ยมาไปไหมโอ้ยดูนะ
โอ้
ลืมถ่ายให้ดูนะเมื่อกี้เนาะ เป็นแบบ ดู ป้าถอนใช้มือที่สามส่งมาให้บอทีนนะครับนี่ ผมปึ๊ดเลยครับสวยงามอลังการ มาด้วยว่า ขึ้นอีกทางหนึ่งลงอีกทางหนึ่ง มันลงเนี้ย โอ้ยเบิ่งปะถอนเด้อเรามีธรรมดาเด้อนี่ โอ้ไปน้ำไม่ได้หรอกแบบนี้ ไม่เห็นเผื่อเสียวน้ำ
ฮะ อ๋ออยู่
บ่แพ้
ต้อมก็ได้เท้าก็ได้ปลาเอ้ย
ได้ทุกลุ้น
อ่า สุกเลย
มันละล้นไป
ชิลกองคูขา
โอ้
แน่
เอาไว้หันละ
เต็มหมดเลย ปะเวียนหัวหมดเลยปะ โอ้ยอิ่มเบิด